โหล รีวิวซ่านะคะ ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 39 ทำไมเขาจึงเรียกว่าซ่าดึก ก็คือเราทำตอนดึก <laughs> จริงๆ แล้วมันจะต้องไปซื้อเนื้อวัว เนื้อควายที่โรงเชือด เขาจะเชือดกันตอนกลางคืน แล้วเนื้อมันจะดิ้นกันตุ๊บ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 อย่างนี้เลย คือแบบดึกมาก แต่อันเนี้ยของเราเรียกซ่าดึก เพราะว่าเราทำงานเสร็จตอนดึก เราเลยมาทำกับข้าวกลางคืน ก็เป็นไปได้ว่าพรุ่งนี้อาจจะถูกร้องเรียนได้ <laughs> นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหลักฐานเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการทำซ่านะคะ จากพี่เจนะ จากพี่เจว่า เอ้ย การทำซ่าเนี่ย มันหั่น มันซอยอย่างไร เอ้ย ไม่ใช่สิ ซ่าหรือลู่
ซ่า
ซ่า ใครไม่ซ่าเราซ่านะคะ
ซ่าเราซ่า
ใครไม่ซ่าเราซ่า ซ่านี่ต้องหั่นยังไง หั่นตามลายเนื้อ หั่นเป็นชิ้น
ตามลายเนื้อบางๆ นะครับ ไม่ต้องหนามาก ครับ
ก็ไม่ต้องหั่นพร้อมเลือดด้วย
ไม่ได้หั่นพร้อมเลือดนะ
ไม่เหมือนลาบที่แบบสับไปพร้อมเลือดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
โอเค มันต้องมีหมี่กรอบโรยด้วยไม่ใช่เหรอ
อันนั้นลู่ครับ
อ๋อ นั่นลู่ อ๋อ
ลู่จะทำจากเลือดล้วนๆ เลยครับ จากเลือด จากก้อนเลือด ผสมกับเนื้อนิดหน่อยนะ ไม่ได้ทำแบบ
โอ้ นั่นสายโหดเลยสิ
อันนั้นสายโหดครับ อันนั้นเขาเรียกปอบ ปอบคนเมือง แล้วก็จะมีหมี่กรอบ มีกระเทียมเจียวนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำหอมดอง
น้ำหอมดอง
อันนั้นเป็นลู่นะครับ อันนี้เป็นซ่านะครับ เนื้อก็จะบางๆ ประมาณนี้
อ่าฮะ
นะ เนื้อก็จะบางๆ
นี่เห็นไหม นี่นะคะ ซ่า ใครไม่ซ่าเราซ่า
อันนี้ลาบ
อันนี้ลาบ
นะ อันนี้ลาบ อันนี้ซ่า เนื้อบางๆ นะครับ เพื่ออรรถรส ฮะ
มะนาวมันมีหน่วย
ไปหามะนาวจะได้มีหน่วย มันเลย
มันอยู่สูง มีไหมทราบวะ
มี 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 เดี๋ยวปี้
ก็นู่นน่ะ ไปเอาน้ำพริกข่านู่นเลยก้า น้ำพริกข่ามากับหัวหมูนั่นน่ะ
เดี๋ยวปี้
มันจะตีกันแล้ว <laughs> พริกข่าเนี่ย
โอ้ ขอให้มากับหัวหมูส้มแต่เมื่อเช้านี่นะ
เดี๋ยวปี้ลงไปเอา ซอยอันนี้กัน อย่างก็
ผมไม่ได้ซอยอย่างนั้นหรอก
อย่างเดียว
สุดยอด นี่แหละนะคะ วันนี้มีผู้ร่วมขบวนการรีวิวในการรีวิวน้ำพริกลาบบุญเรืองหลายท่านนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นผู้ชายล้วนๆ ซึ่งโสดหมด โสด ทำกับข้าวเก่ง เลี้ยงแมวด้วยนะคะ ขายให้ ขายให้
อันนี้สั่งได้จาก
เพจ
เฟซบุ๊ก ใช่ พริกลาบเมืองเหนือนะ
ใช่ ใช่
พริกลาบเมืองเหนือ
พริกลาบบุญเรืองนะคะ
080 เฮ้ย ไม่ใช่เบอร์โทรนะครับ 0964519946
เป็นผู้สนับสนุนสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ไอดีไลน์ก็มีนะครับ
ไอดีไลน์ก็มีนะคะ
สั่งได้ สั่งได้
สั่งได้
ของลาบนี่เหมือนกันนะพี่
ฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้มาลาบนะคะ ใส่ เขาเรียกอะไรนะ หอมขาว ทางเหนือหอมขาว ภาษาไทยคือกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็อันนั้นคือ
ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้ทอด
จอย ซอยถี่ๆ เนี่ย ถึงได้ฉายาพี่คิวซอยถี่นะ คิวซอยถี่ ไม่ใช่ซอยสี่นะ ซอยถี่
เอาอันนั้นเหรอ ผงวิเศษมาเหรอ สีขาวอะ
ตราร่มชูชีพนะคะ ก็ทำการใส่น้ำพริกลาบนี่แหละ นี่คือสิ่งที่เรารีวิววันนี้นะคะ พริกลาบบุญเรืองนะ
ไม่มีการตวงด้วย ใช้ความรู้สึกล้วนๆ
ไม่มีการตวงนะคะ ให้ความรู้สึกนะ เพราะว่า
ใจเย็นกาไอ้
เป็นมืออาชีพนะ
เอาพริกแตวน้ำเพียกัน
โปรเฟชชั่นอล ยิ่งซ่าดึกเท่าไหร่นะ ลาบดึกเท่าไหร่ ยิ่งอร่อยเท่านั้น เพราะอะไร เพราะเมาแล้วไม่รู้หรอกว่ารสเป็นยังไง นะ เมาแล้วไม่รู้หรอกว่ารสเป็นยังไง
แต่น้ำพริกเขาอร่อยจริง
ของดีคู่เมืองลำปางนะคะ ผลิตที่อำเภอง่าว ง่าว
แม่อย่างง่าวเยอะแม่
โอ้ บูลลี่อะ
ง่าวเยอะแม่
อ้าว บูลลี่อะไร
เดี๋ยวสำเนียงเปลี่ยนนะ วรรณยุกต์มันเปลี่ยนนะ
ง่าว
เออ มา
ภาษาอังกฤษขึ้นต้นตัว NG NG
อ๋อ มาหาป้อมาละ
อยากกินลาบว่ะแมว
เออ โอเค เสร็จแล้วนี่ก็คือจะเป็นลาบดิบแล้ว ถูกไหม เป็นลาบดิบแล้วเราก็ชิมรส แล้วถ้าอยากให้มันเป็นลาบสุกก็คือเอาไปคั่ว
ใช่
คั่วในกระทะนะ ตอนนี้คือถ้าเป็นลาบดิบเนี่ย สิ่งแรกที่อยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็คือต้องชิม
เนี่ย เอาละ
เอาละนะคะ นี่นะคะ นี่คือการชิมลาบดิบนะคะ เพื่อความสะอาด เดี๋ยวชิมจากปากค่ะ มันกว้าง เดี๋ยวปากใหญ่ รสชาติน้ำพริกเป็นยังไงบ้างคะ
ผมใส่น้อยไปครับ
ใส่น้อยไป ต้องใส่อีกใช่ไหม ต้องเผ็ดใช่ไหม เออ ลาบต้องเผ็ด ปกติแล้วเวลากินลาบลูบซ่าเนี่ย เขากินคู่กับอะไร
คู่กับผักกับเรา
คู่กับผัก
ผักกับ เออ
เออ กินกับผักกับ เห็นไหมคะ
ใครยังไม่ได้ซอยผักกับเลยนะครับ
เนี่ย กินกับผักกับนะ แต่ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้ก็กินกับเธอก็ได้
เออ
เออ แต่เธอคนไหนไม่รู้นะคะ อ่ะ ลุกไปคั่วลาบแล้วนะคะ
มักลาบดิบ
เออ เธอไม่มักลาบดิบ เธอมักลาบคั่วนะคะ
ส้มปล่อย อีส้มปล่อยอะ
เหมือนส้มปล่อย เออ ว่าจะไปดูส้มปล่อยนะคะ นี่บ้านนี้มีแมวเห็นไหม มาสิ บ้านนี้มีแมว แมวนะคะ ชื่อน้องปีใหม่นะคะ เป็นแมวที่มีฟรี เออ ไม่มีฟรี มีผัวแล้ว ลูกสี่
ไปแล้วสอง
ลูกนางของหนึ่ง อีกหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ แล้วก็มีคนไปรับอีก รับไปเลี้ยงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแม่ขาวลูกลาย เดาได้เลยว่าพ่อมัน มันก็ไม่ธรรมดาแหละ ออกจากบ้านไปหาผัวได้ลายขนาดนี้นะ
อ่า
แสดงว่าขาวชอบดำ ดำชอบขาว เหมือนกันนะคะ มันเติมเต็มความขาด ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เห็นไหม ชอบในความแตกต่าง <laughs> โอเค ใน EP 3 นี่เนาะ ก็จะเป็นการ ซอยซ่านะคะ
ซ่า
ซอยซ่านะคะ ซ่ามีซ่าคั่วไหม
บ่มี
ซ่าคั่วมีไหม
บ่เคยมีเหรอบ่เคยมีกะ
ไม่มีมีแต่มันมีแต่ว่าไม่นิยม
ไม่มี ไม่นิยม
ไม่นิยมครับไม่
เขาจะกินซ่าดิบเท่านั้น
ใช่
ยกเว้นลาบจะคั่ว
ใช่ยกเว้นลาบคั่วได้
ลาบขั้ว
และลู่ด้วย
ลูก
ลู่ไม่มีขั้วลู่มันดิบเลย
ลู่คือเลือดเลย
เลือดสดๆใส่เครื่องเทศ
อ่า
ของที่จะต้องกินคู่นะคะ ก็จะเป็นน้ำชาใส่ถ้วยแก้วกาไก่นะของมาจาก
พริกกาไก่ ของดีเมืองลำปาง
ลำปางนะคะ เคียงคู่กับน้ำพริกลาบบุญเรืองนะคะ
อ่า
ก็อาจจะขออนุญาตจบ EP นี้ด้วยการนะคะเห็นไหมคะ ยกก่อน ซ่าเนี่ยเดี๋ยวต้องคลุกอีกทีใช่ไหมคะ
ได้ครับ
คลุกอีกทีนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกับลาบมากนัก วันนี้ก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่มาช่วยรีวิวนะคะ เดี๋ยวเขาจะผ่าผักกับก่อนกับเธอนะคะ ว่าเธอมีผักกับไหมเนาะ แล้วก็คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ ข่าไหม
ข่าครับ
โอเค
เพราะว่าข่าอยู่ตรงนี้เอง
นี่ข่านะคะ มันมีข่าอยู่หลายวิธีด้วยกัน หลายคนอาจจะรู้จักเนาะ โอเค งั้นก็วันนี้ขอจบรีวิว 3 EP เท่านี้ เดี๋ยวจะอัพทีเดียวเลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เพราะวันนี้ซ่าดึก ตอนนี้ <laughs> จะเที่ยงคืนแล้ว ข้างบ้านอาจจะแบบ อีห่า มาเจียวกระเทียมอะไรตอนนี้ โอ้โห พากูหิวไปด้วยนะคะ โอเค สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย